อุ้ย
มันจอดไปก็เอาลูก แล้วก็ได้เป็นโกโหจริง
โอ้ยฝุ่นตกทุกคน
เอา เบอร์ทางพูด
เอาอู้ฝ่าฝุ่น
เฮ็ดจังได
สอน
เขาเมื่อยมันอยู่ถึงนะ
เขามวยมวย
มือแล้วก็
ไอ้ยา โอ้โห นี่
โอ้ยบ่มีขาตั้ง
โอ้ ทุกคน เข้า ทุ่งนาโอ้ยโคตรงาม เข้ากำลังงามเลย โอ้แบบนี้
เจ้าเบิ่งทางเหนือหันฝนตกเด้อทุกคนเด้ออันหมอกขาวๆหั่นนะ
ฝุ่นตกแต่ว่าก็เป็นอุปสรรคสำหรับข้อยอยู่แล้ว
โอ้ยงามขนาดพวกเจ้า
แต่ว่าขนมแซ่บได้ โอ้โห แต่คืออยากจะบอกว่าอันนี้นะ ออกมาเก็บผักในฮอป ล่าสุดตอนเฮามื้อตอนไหนก็สั่น เราพูดตั้งแต่นั่นฮะ
กำลังที่แม่
มันน่ะ มือตั้งกลางนา อยู่ที่ผงสาลีแขวงที่เหนือสุดของสปป.ลาว <laughs> นี่ทุกคนฟ้า มาเกี่ยวข้าวซอยในเด้อเอาพุ่นแล้วเลยไหม
คนไปไว้เกือบพอหมื่นได้ไปไว้แน่บ่ได้เด้อ
ชอบเก็บผักอยู่นะอย่าอ่อนเอาละก็เหอะ อันนี้มันมาปลูกแม่ ของไผ่ตอนนี้เนาะ
ของเผา
ทำเท่าอ่ะ
แม่น
โรงงาน เอาไปเห็นแล้ว หน้าปก หน้าโป๊ พระเจ้าบอกว่าเห็นคลิปแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านแน่ <laughs> ไอ้ฝากคุณแล้ว
แล่น
อุ้ยเข้า
เอาหงแล้ว ว้าว
เข้าออกโค้งออกจาวแล้วทุกคนใกล้แบบเดือนอย่างก็เขาเจ้าเกี่ยวเข้าเดือนเก้าเดือนเก้าแม่นบ่ แต่ว่าปีนี้น่าจะได้เกี่ยวประมาณแบบท้ายๆนะ
เดือน10
ท้ายเดือนเนาะ อีกประมาณอีกเดือนนึง แต่ว่าขั้นเป็นทุกปีนี่มันแบบ อันนั้นแล้วได
เหลือง
เดืองเลยแหละ
ใกล้สิเหลืองละ
แม่น
จุบบีบมาเป็นว่าแหนง ตั้งแต่เขาอันบ่ทันมาบ่ทันมานเตาเขาเหลืองอย่างแล้ว
บ่แม่น เขามาแล้วในตอนปีแน่แล้วก็เขายังทำเก็บเขาเก็บโด
อืม อืม
ขนาดยังพี่แม่ว่าเราเก็บเขาเก็บแน่
แม่นไปแล้ว
โอ้ เอา ไปแล้วอ่ะ
อืม
มาไว้มาไว้ ถ้าเล่นไลน์มาซื้อพอดีนะ
<laughs>
ขอลุงมันแซ่บด้วยทุกคน โอ้ยบ่มีสปอนเซอร์อย่าโฆษณา โอ้ยหุ่นโต๊ะ
โอ้ยฝนตก
มันย่อมาไว้ฟ้าฟืนสอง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  แลน
เอาบักพุกมาแต่ซ้าย
แขวเลยแขวบ่มีซะเลย
มนเบิ้งมนเบิ้งมนเบิ้ง มนมนมน เบิ้งแล้วก็
มาทุกคนล่าสุดฝนตกแลนเอาคือ โอ้ย ไปพักอยู่เถียงนาก่อน ทุกคน
มันไผ่อันนั้นน่ะ
นา ไปเนี่ยอุ้ย โน่ แก้วบ่มีเจ๊เลย ว้าวสปอยมาหลายแล้วจะมากินแล้วสรุปอันนี้สีบัวอันนี้สี ขาว
ขาวบอขาว เบิ่งดีๆขาวบ่
คือเราเอื้อนเท็กซันนะ
<laughs> ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วเด็กตากล้องนี่ก็ได้ซิตี้กันเดี๋ยวเด้อ โอ้ สีบัวก่อนทุกคนสีบัว นี่ พริกเกลือ โฟกัสบ่ โอเค ไม่ทำอ่ะ ฮะ
เอานะ
นี่
อืม
ขึ้นไปอดซ้ำก่อน อ่ะ มันนี่คือหวาน
เดี๋ยวเขาก็บอกว่าหวาน
ตะกี้ปากกันเรียนไหมบ่
อืม
เอ้า มันจะลองบันนี้มันจะลองมาซิมแบบ สามแจ้ว พริกเกลือ กินละลาแซ่บกว่า แต่ว่าอันนี้จำแซ่บ มันบ่คือกัน
มัน
อ่ะ ต่อมาสิมาซิมะขามป้อม มีน้อยเดียวนี่แหละนี่ซัมนี่
น้อยก่อน
น้อยก่อนวะ อันนี้น้อยก่อนมือว่ะ
แม่น
อ่ะ นี่ มา
กินคนเดียวเปรี้ยวทั้งประเทศ
มันมีแก่นนะ
ก็เอาแก๊สไว้บ่ต้องกัดตัว
บอมันอ่อนละมันเข้าไปน้ำกันค่ะ มันอยากตกประทัน <laughs> มันสั่งอะไรเนี่ย สุดอุ้ย มาอุ้ย อืม โอ้พี่แขนงกระดาษ ฮะ กระดาษ ของพวกคุณนี่ ของพา เดียวมั้งละ นี่ไอ้เอาคนนี้รักบูคนนี้งามเนาะ
อืม
โอ้ขอบคุณ นี่ไปเป็นวัวแล้วเห็นอย่างนี้นะ นี่มา พวกวัตถุดิบเนี่ย
โอ้
ทุกคน มาโทษดิน ลองลกเบิ้ง
นี่โอ้
โอ้ โอ้
<laughs> อีสอน
<laughs>
โอ้มาโทดิน
เขาได้ยินเนาะ
น้ำใส่ลกไหม
เอามาลองลกเลย ลกกันมา
เอาสายเอาอี
ทุกคนทอดซิมาลองลกเบิ้ง
ยังสูงเมื่อสูงมา
หมอ ฮึบ ฮึด
อ่ะมันคือบ่มี <laughs> บ่มี <laughs> มีเท่านี้3หน่วย
ลกมาแล้วนะ เออ
รอบนี้เฮงๆหวานๆเด้อ
อันนี้
อันนี้มีหลายหน่วยแน่ๆ นี่
น่า
เห็นกับเจ้าลกมันคือหลาย <laughs> อันนี้มีน้อยหนึ่ง
นี่
นี่ โอ้
อุ้ยช่วยคนแน่ช่วยตะกล้องก่อน
ตะกล้องตะเกียวตะกล้อง
คือบ่จับเอาถุงเขาแน่ก็ เสี่ยวจ้า
มาเบิ่งไว้ทุกคน เที่ยวเกียเที่ยวตากล้องนะเที่ยวตากล้องเที่ยวตากล้อง โอมโบ
<laughs> เดมันมีบอนนั่น มันมีบอนตาฟังขึ้นไปอยู่หั่นน่ะ
นั่น
แม่น ลงนี่หั่นแหละ
นี่
แม่น เจ้าก็เบิ่งค่ะ
โอ้โห ไหวบอทุกคน ลังขึ้นไปบางนั่นเลยบอ
แม่น บ่นั่นเลิกเด้
ได้สู โอ้โหทุกคน เราต้องไปให้ได้ ยกเกือบทุกคน นี่เขาข้ามน้ำมา เรียบร้อยแล้วอุ้ยตาแดดบอกตาแดด ตาแดดตาเว้นแสงตาเว้น
<laughs>
ตาแดด
ตาแดด
ถ้าก็เคยได้ยินวันนี้แหละ ที่พาไปนะทุกคนแต่ว่า มันออกแบบ นิดนึง ต้องไปทางนี้ปะ
แม่น ยามมาค่อยเก็บเนาะผักจาด
เออ
เก็บตามคันนา มาผักอยากผักกาปีเด้
ถ้าไปซื้อที่นั่นนะก็
อืม
ไปทางไหนต่อ
ทางนี้
วิวงามอยู่บ่
งาม
อันนี้คือลืมเปิดไม้มาสื่อใจเลย
ไปทางนี้หั่นแหละ
นี่วะ
อืม
มันคือเสียวทำไม
ระวังระวัง
ทำทักให้เขาดิ เขาแค่บังเธอ อันนี้มันหัวสุแค่อันสัก
แม่นหยัง
ถ่ายไว้ บ่เคยได้ยินว่าอันนี้นะ พระเจ้าเอ้ยเนี่ยอันนี้
พักหยัง
อะไรวะ กอมาปอดน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวอันมันจะมีอันนะนะ เด้ มันปิ่นอันนี้มันปิ่นคือปอดฮะนะ คือเลยว่ากอปอดน้ำ เคยได้ยินบ่ บ่เคยได้ยินบ่เคยเห็นวะ
บ่
อีบ้าบ่เคยเห็นแต่อยู่ใส่ก็มี
ก็บ่เคยได้ยินชื่อมัน
อ๋อบ่เคยได้ยินแต่ว่าเคยบ่เคยเห็นเคยเห็นติ
บ่ฮู้
บ่มาเป็นคุณลาวอยู่ว่ะเจ้านี่
เอากับคนลาวแล้วนะ
โอ้ยบ่เคยเห็นอันนี้ บ่ว่าติ มีผักกาด ไปทางไหน
ทางนี้หั่นแหละไป
ไป หน้าจุนว่าแล่เบิด <laughs> ทุกคน เมื่อยหายใจบ่ออก จะบ่ออก
มาเอ้ย เด้อเจ้าของสวนได้หั่นน่ะ มีหลายเจ้าของเด้สวนนี่นะ
โซนไป
สวน ใส่ป้านางสวน
นี่ทุกคนผักบวบ เดี๋ยวจะมาเก็บ อันนี้อยู่บนอื่นเขาเอิ้นผักหยัง เออเขาน่าจะเอิ้นมักบวบคือกันบ่หรือว่ามักอีหยังก็
ผักบวบ
น่าจะเอิ้นคือกัน แต่ว่าอันนี้ของคนอื่นเดี๋ยวบ่ได้แม่นของเขาแหละ <laughs> ขี้รักแหง อันนี้อีสอนตากล้องพามาตากล้องขี้รักแหงทุกคน
อย่ามาโทษแต่กล้องเจ้าก็เอาคือกัน
ตากล้องขี้รักแหงตากล้องพามาลักผักคนอื่น <laughs> เออตัวซื้อๆการตลาด
บ่เป็นผู้อื่นดอกป้าเฮา
นี่อุ๊ยลักมาอึดพร้อม มาอึด